เด็กออฟ มีจิมิ อย่ามีจิมิละ มีจ้าป๋าชอบราคาไหนอะ พอมีไล่รุ่นหรือ ค่ะ มีให้เลือกจ้า ป๋าชอบแบบไหนคะ บอกหนูเลยเดี๋ยวหนูจัดการให้ชอบแบบไหนอะ เด็กแบบ คิดราคาไม่เหมือนกัน ค่ะ ถ้าว่าแบบเลี้ยวอายุเต่ากัน คิดอะไรนะ ไอ้ไรเลี้ยวอายุเต่า อะไรอะจัวเกล้า ในลำเลี้ยวอายุเต่าเปลือ เลี้ยวก็อยากให้เด้อจัวอายุเต่าเกล้าโอ้เออจัวเกล้า มันบ้านะ
วันนี้มันต้องมีปัญหา วันนี้ ไอ้มึงสังเกตเลยวันนี้องค์หญิงตามองผิดปกติ ปกติองค์หญิงจะบอกพบเราแกต้องยิ้มแย้มแจ่มใสใช่ไหมแก แต่วันนี้มึงแลแต่หน้าตาแกเคร่งเครียดมึงลองตามแกเลยแต่ว่าแกไม่บายใจเลย องค์หญิงที่เคารพครับ บัดนี้กระหม่อมอยู่ตรงนั้นขึ้นมาเลย สังเกตอากัปกิริยาดูมันว่าองค์หญิงไม่สบายพระทัยโปรดจะบอกกระหม่อมอยู่ตรงนะไหมว่าองค์หญิงตามองเรื่องอันใด พี่ทองที่เคารพพี่ทองนี่ช่างสังเกต อยู่กันทุกวันนี่พระเจ้าค่ะ พอจะสังเกตได้ คือบัดนี้น้องมีปัญหาสักอย่าง องค์หญิงมีปัญหาเรื่องอะไรพระเจ้าค่ะ พี่ทองจำดวงแก้วดวงหนึ่งได้ไหม ดวงแก้ว ดวงแก้วที่เอามาติดที่ยอดปราสาททำให้บ้านเราเจริญ ใช่ พี่ทองรู้หรือเปล่าว่าหลังจากดวงแก้วดวงนั้นมาสถิตยอดปราสาท มันสร้างความเจริญนครให้กับนครของเราก็จริงอยู่แต่น้องต้องพบกับความเดือดร้อน องค์หญิงหมายความว่าพรือ ได้มีผู้ชายลึกลับคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นพร้อมๆ กับดวงแก้วดวงนั้น ทุกอย่างที่ปรากฏตัวขึ้นมาผู้ชายเราต้องใช้กำลังข่มขืน จนบัดนี้น้องมีท้อง 3 เดือนแล้ว องค์หญิงอะไรก็ว่าท้อง ค่ะ สามอะไรก็ว่าเดือน ค่ะ ไม่รู้ใครอะไรก็ว่าสาม ค่ะ สิบอะไรก็ว่าหาย หน้าว่าตายอะไรก็ว่าโหง เฝ้าอยู่เพื่อแกไม่รู้นี่จะรู้ถึงมองพอแล้วตายโหงชาติไม่เหลือสักคน มานอนเฝ้าอยู่พรือไม่รู้ทำอยู่ยิ่งต่อมึงตามแล้วนะตรงไหวเราทำพรือ องค์หญิงครับ องค์หญิงเราทำพรือกับบอกมาเลยบัดนี้เกล้ากระหม่อมยอดทองและลูกน้องนั้นขึ้นมาแล้ว องค์หญิงมีไรที่ให้เกล้ากระหม่อมยอดทองและลูกน้องปฏิบัติบอกมาเลย บัดนี้เกล้ากระหม่อมยอดทองและลูกน้องทั้งสองพร้อมแล้วพระเจ้าค่ะ แกมึงจะต่อยที่ ฮะ จะต่อย ใจกูกล้าไปเจียงหัวลูกผีสักที คำกับลูกน้อง สองคำกับลูกน้อง เราใครเป็นลูกพี่กูมาได้ คนที่เป็นลูกพี่คนได้ใจมันต้องถึง คนที่เป็นลูกพี่คนได้ใจมันต้องสปอร์ต คนที่เป็นลูกพี่คนได้ต้องเหมือนยายจาม ต้องเหมือนยายอีด อันต้องเหมือน อบต. เสรี อันต้องเหมือน อบต. ธรรมนูญ ได้ไหมเนาะ อันคนได้ใจไม่ถึงก็มาโยนให้ลงนายกมั้ย เคย อบต. เสรี อันน้องผู้ใหญ่อีด นั่น อันมึงแหละ คนเรามันใจที่นึกเป็น นึกว่ากูเป็นกับกูเป็น มันต้องแลเสียงชาวบ้าน อันว่าชาวบ้านก็สนับสนุนเราพอบุญน้อย อันลงไปแล้วแพ้ มันแพ้ 100% นะ ลงไปบัดสีใจไม่รู้ มึงเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เป็นลูกพี่คนใจมันต้องถึงแบบเนี้ย อันมึงแหละผู้ใหญ่อีด มันใหญ่กันนะ แกมาถึงมึงแหละนี่ เป๊กนึงแล้ว M150 M150 มึงแหละ นู่นน้อง น้องดอทนู่นมึงแหละ อันน้องดอท อันเป็นถึงตำรวจ นู่นอยู่ สภ.ขุนทะเล ทำตัวติดดิน อันไม่มันเคยนึกว่ามันเป็นยศ อันจึง 10 ตำรวจเอกกาไหม อันทำตัวมึงแหละ เหมือนเด็กบ้านเราเนี่ย ตำรวจกับคนเราก็เหมือน ผิดแต่เครื่องแบบ นั่น เพราะฉะนั้นคนที่เป็นลูกพี่คนได้ไม่ใช่ทำตัวแบบไอ้ทอง ที่มาเป็นลูกพี่กูน้อย เย็ดแม่เย็ดทรงผมอยู่เหมือนมาม่าบูด ปี ว่ากูทรงผมมันมาม่าบูด เย็ดแม่หน้าแตงแต่เหมือนเปรต กูยิงอยู่ ไปละ ไอ้พี่นั่นเย็ดแม่กูยิงอยู่ตอนไหนวะ ทำไม โกรธกันเรื่องไรล่ะ ไม่โกรธเรื่องมึงลองคิดเลย กูให้ตัดยางกู ตัดยางจ้าง ตัดยางจ้าง ยางกู 10 กว่าเพหน้าโตตัด ป่าไม้กูเดือน 1,500 1,500 2,000 1,500 2,000 กูไม่เคยแหลงสักคำ มาเดือนที่แล้วป่าไม้กูว่าเบิด ปกติเดือน 1,500 เดี๋ยวมันป่าไม้มากไม่ดี ดีพี่แล้วขายไม้มาปันกับกูแล้ว ลูกจ้างอุบาทว์ได้ขายไม้ปันกับเถ้าแก่แกมเปรต ต้องต่อจากก็มาเล่ที